กรมส่งเสริมการเกษตรได้มอบหมายให้ศูนย์ปฏิบัติการของกรมส่งเสริมการเกษตรดำเนินการผลิตต้นพันธุ์พืชพันธุ์ดีเพื่อสำรองไว้เตรียมความพร้อมรองรับสถานการณ์ภัยพิบัติต่างๆให้สามารถช่วยเหลือเกษตรกรและผู้ที่ได้รับผลกระทบได้อย่างรวดเร็ว ทันต่อสถานการณ์อีกทั้งสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ส่งผลให้แรงงานในภาคอุตสาหกรรมย้ายกลับภูมิลำเนาและเข้าสู่ภาคการเกษตรมากขึ้น ดังนั้นเพื่อเป็นการช่วยเหลือและบรรเทาความเดือดร้อนให้แก่เกษตรกรและประชาชนผู้ประสบภัยพิบัติตลอดจนแรงงานคืนถิ่นที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ให้สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ด้วยการพึ่งพาตนเองช่วยลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนและเพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกรและชุมชนตลอดจนแก้ปัญหาการขาดแคลนพันธุ์พืชพันธุ์ดีในท้องถิ่นและสร้างความเข้มแข็งให้กับภาคเกษตรและทำให้เกษตรกรอยู่ดีมีสุขอย่างยั่งยืน มีอาชีพและรายได้ที่มั่นคงมีคุณภาพชีวิตที่ดีและสามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืน ศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาอาชีพการเกษตรจังหวัดฉะเชิงเทราจึงได้ดำเนินการผลิตพันธุ์พืชพันธุ์ดีตามโครงการผลิตพืชพันธุ์ดีเพื่อสำรองใช้ในกรณีช่วยเหลือเกษตรกรผู้ประสบภัยและใช้ในภารกิจของกรมส่งเสริมการเกษตรโดยมีรายละเอียดการดำเนินงานโครงการดังนี้ มีพื้นที่รับผิดชอบ สาม จังหวัด ยี่สิบสอง อำเภอ คือจังหวัดฉะเชิงเทราจำนวน สิบเอ็ด อำเภอ จังหวัดปราจีนบุรีจำนวน เจ็ด อำเภอ และจังหวัดนครนายกจำนวน สี่ อำเภอ โดยเป้าหมายการผลิตคือ ผลิตต้นพันธุ์พืชผักพืชอาหารจำนวน ห้า ชนิด จำนวนรวม หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ต้น ได้แก่ต้นพันธุ์มะเขือจำนวน สี่หมื่นสี่พัน ต้น ต้นพันธุ์พริกจำนวน สามหมื่นสามพัน ต้น ต้นกะเพราโหระพาและแมงลัก ชนิดละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ต้น ผลิตและขยายพันธุ์ไม้ผลไม้ยืนต้นหรือพืชเศรษฐกิจจำนวน สาม ชนิด จำนวนรวม สี่พันสี่ร้อย ต้น ได้แก่ต้นพันธุ์มะละกอจำนวน หนึ่งพันหนึ่งร้อย ต้น ต้นพันธุ์มะนาวจำนวน สองพันสองร้อย ต้น และต้นพันธุ์มะกรูดจำนวน หนึ่งพันหนึ่งร้อย ต้น เป้าหมายในการสนับสนุนต้นพันธุ์พืชผักพืชอาหาร อำเภอละ ห้าพัน ต้น ต้นพันธุ์ไม้ผลไม้ยืนต้นหรือพืชเศรษฐกิจ อำเภอละ สองร้อย ต้น ซึ่งมีรายละเอียดการสนับสนุนแต่ละอำเภอดังต่อไปนี้ หนึ่ง ต้นพันธุ์มะเขือจำนวน สองพัน ต้น ต้นพันธุ์พริกจำนวน หนึ่งพันห้าร้อย ต้น ต้นพันธุ์กะเพราจำนวน ห้าร้อย ต้น ต้นพันธุ์โหระพาจำนวน ห้าร้อย ต้น ต้นพันธุ์แมงลักจำนวน ห้าร้อย ต้น ต้นพันธุ์มะละกอจำนวน ห้าสิบ ต้น ต้นพันธุ์มะนาวจำนวน หนึ่งร้อย ต้น และต้นพันธุ์มะกรูดจำนวน ห้าสิบ ต้น หวังเป็นอย่างยิ่งว่าการสนับสนุนพันธุ์พืชนี้จะช่วยลดรายจ่ายในครัวเรือนให้กับเกษตรกรประชาชนทั่วไปหรือแรงงานคืนถิ่นได้ และหากมีผลผลิตเหลือจากการบริโภคภายในครัวเรือนแล้ว ก็ยังสามารถที่จะแบ่งปันให้กับเพื่อนบ้าน หรือนำไปจำหน่ายเพื่อเพิ่มรายได้ให้กับครัวเรือนได้อีกทางหนึ่งด้วย ศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาอาชีพการเกษตรจังหวัดฉะเชิงเทรา